กัญชาเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเป็นยาเสพติดในตอนนั้นก็เป็นอะไรที่แบบโดนแอนตี้ทั้งคนรอบข้างครอบครัวหรือเพื่อนสนิทว่ามันค่อนข้างจะลำบากแต่เรามองว่าถ้าเราไม่ออกมาตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นเบอร์2เบอร์3เราก็เอาทุกอย่างที่เรามีเงินเก็บทั้งหมดเนี่ยมาเสี่ยงกับตัวนี้ขึ้นมาเรามองว่าโอกาสมีแล้วเราก็เชื่อว่าศักยภาพของเราเองแล้วศักยภาพของชุมชนเองนะฮะสามารถพัฒนาตัวนี้ได้ เกรียงไกรวิไลลักษณ์นะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Neribana High ครับ
저 노을빛이 담은 하늘 에
วันนี้เราอยู่ที่ flagship store ของ Neribana High ครับที่เมเจอร์รัชโยธินครับหลักๆมันคือคราฟต์โซดาผสมกลิ่นโซจูที่นำเข้าจากเกาหลีนะครับซึ่งเราคัดกลิ่นโซจูยอดนิยมจากเกาหลีมาผสมเข้าไปในนี้เลยเป็นที่มาของคำว่าคราฟต์โซจูคือทั้ง4รสชาติคือตัวแทนของ4ฤดูของเกาหลีนะครับกลิ่นแรกคือ original ก็คือกลิ่นโซจูแท้ๆนะครับ original เนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าเป็น Taste of Autumn นะฮะคือพอทานปุ๊บเนี่ยจะมีความรู้สึกรสขมปลายๆเหมือนฤดูใบไม้ร่วงจะรู้สึกเหมือนกับมีความเศร้าเล็กๆเหมือนเราดูซีรีส์เรื่อง Autumn in My Heart เป็นที่มาของชื่อตัวนี้นะครับกลิ่นที่2คือรสพีชนะฮะรสพีชเนี่ยคือ Summer Peach ทำไมต้องเป็น Summer Peach นะครับเพราะพีชเนี่ยในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมกว่าช่วงฤดูอื่นๆนะฮะนั้นเลยเอากลิ่นของ Summer Peach มาใช้เพื่อให้อารมณ์เหมือนเราทานเสร็จปุ๊บจะรู้สึกสดชื่นแก้กระหายกลิ่นสามคือส้มยูสุช่วงฤดูหนาวเนี่ยผลไม้ยอดนิยมของคนเกาหลีก็คือยูสุตัวยูสุตัวเนี้ยก็ให้รสชาติขมๆเยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อยเพราะเรามีกลิ่นของเปลือกส้มมาด้วยแล้วเวลาทานตัวเนี้ยคนที่ชอบทานแอลกอฮอล์เนี่ยชอบตัวนี้เพราะมีความขมมากกว่าตัวอื่นเขาและกลิ่นที่4เนี่ยคือสตรอเบอรี่นี่เป็นรสที่คนไปที่เกาหลีบ่อยๆอ่ะคือ Spring Strawberry ฮะคือหลังจากที่หิมะตกแล้วเนี่ยช่วงนี้เราจะเห็นสตรอเบอรี่ลูกโตๆซึ่งเป็นช่วงที่รสหวานสตรอเบอรี่จะเด่นชัดสุดแล้วกลิ่นก็จะหอมสุด เราเริ่มจากตอนที่ช่วงกรกฎาคมเนี่ยพวกพืชผลของกัญชาเนี่ยมีราคาตกลงทำให้เกษตรกรมีปัญหานะครับชุมชนตัวนี้เขามีชุมชนมากกว่า 60 ครัวเรือนกลายว่ากัญชาที่เขาปลูกเนี่ยขายไม่ได้เราก็เลยมีการเข้าไปช่วยเหลือพูดคุยกันเป็นที่มาว่าเราทั้งหมดกิ่งก้านรากใบทั้งหมดที่ถูกกฎหมายเนี่ยมาใช้หมดเลยโดยได้แพทย์แผนไทยเนี่ยมาทำสูตรเป็นสูตรสมุนไพรโบราณให้คือถ้าทานโซจูจริงเนี่ยมันจะบาดคอนะฮะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่ที่เราเลยมองว่าทำยังไงให้รสชาติเนี่ยไม่บาดคอและยังทานง่ายอยู่นะครับก็เป็นที่มาของตัวคราฟต์โซจูนี่คือทานง่ายแล้วจะมีรสขมที่เราใช้แอลกอฮอล์สังเคราะห์ขึ้นมาฮะให้เหมือนรสขมจริงๆแต่ไม่เมาครับไม่เมาแอลกอฮอล์ครับแต่รู้สึกเคลิบเคลิ้มด้วยกัญชาแทนก็เลยเป็นสูตรพิเศษเฉพาะของเราที่ไม่มีที่ไหนแน่นอน จริงๆไม่ได้คิดฮะเราคิดว่าจะเป็นพนักงานประจำทั้งชีวิตนั่นแหละมีเงินเดือนเรามีชีวิตอยู่ได้สบายใจเงินเดือนเราก็โอเคพออยู่ได้แต่พอได้มาทำของตัวเองเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคือเป้าหมายใหม่มันคือความฝันของเราเองก็เลยมีแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจมากกว่าที่ทำงานประจำแล้วก็แบรนด์ตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัวแทนของเราเองที่จะสื่อสารกับคนทั่วไปว่าเนี่ยมันคือเราออกไปผ่านแบรนด์ของเรารู้สึกดีเหมือนเราส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเขาโดยเฉพาะที่แค่กินแล้วรู้สึกได้ผ่อนคลายจริงได้หลับสบายจริงเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราได้ทำสิ่งดีๆให้กับเขาอันนี้คือรู้สึก ดีใจยิ่งกว่าความฝันตัวเองอีก เพราะรู้สึกว่าเราไปเติมเต็มบางอย่างให้กับบางคน ถามว่า success หรือยังคือมันเกินเป้า จริงๆ เรามองไประดับโลกตั้งแต่วันแรกที่เราทำแล้วฮะมันอาจจะฝันเกินตัวนะครับ แต่ว่ามันคือความฝันที่มันเหมือนดวงจันทร์เราตั้งเป้าไว้ก่อน แต่เราถึงแค่ไหนไม่รู้ ก็หลังจากที่ก้าวปลดล็อกกัญชาเนี่ยก็จะทำให้กัญชาเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทำให้คนรู้สึกไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสินค้ากัญชา สิ่งที่อยากจะวอนเกี่ยวกับรัฐบาลคือเรื่องของการสื่อสารข้อกำหนดกฎหมายต่างๆนะฮะอาจจะมีการจัดอบรมต่างๆ ว่าทำยังไงให้มันถูกกฎหมายทำยังไงให้มันเป็นกติกาเดียวกันจริง ๆ โดยไม่ได้มีกติกาหลายๆกติกา
สุดท้ายเป็นคำแนะนำสำหรับคนที่อยากทำแบรนด์ที่เกี่ยวกับ Product กัญชาค่ะ
สำคัญที่สุดเลยฮะกฎหมายครับต้องศึกษากฎหมายทั้งหมดนะครับกฎหมายกัญชาเองกฎหมายในส่วนของอย.นะครับสาธารณสุขครับถ้าเป็นเครื่องดื่มก็มีสรรพสามิตเข้ามาเกี่ยวข้องสำคัญสุดคือใส่ใจผู้บริโภคศึกษางานวิจัยเยอะๆว่ากัญชาดีหรือไม่ดียังไงอย่าไปคิดเอาเองพอคำพูดที่ไม่มีงานวิจัยรับรองเนี่ยมันก็เสมือนว่าเราเอาผู้บริโภคไปเสี่ยง ต้องบอกว่ากัญชาของประเทศไทยเนี่ยคือ1ใน5สายพันธุ์กัญชาที่ดีที่สุดในโลกซึ่งเราก็มองว่าถ้าตลาดต่างประเทศกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์ขึ้นมาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยตลาดฮอลลีวูดตลาดต่างชาติเนี่ยเขามองกัญชาไทยเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วซึ่งเป็นโอกาสที่คนไทยควรจะเอาตรงนี้มาใช้เรียกว่าเป็น soft power หลักๆของประเทศไทยที่ควรจะใช้เลยฮะ